อีกสูตรหนึ่งนะอานันทสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันกลันทกานิวาปสถานใกล้พระนครราชคฤห์ ก็สมัยนั้นแลในวันอุโบสถเวลาเช้า ท่านพระอานนท์นุ่งแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครราชคฤห์ พระเทวทัตได้เห็นท่านพระอานนท์กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในพระนครราชคฤห์จึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ แล้วได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอาวุโสอานนท์บัดนี้ผมจักกระทำอุโบสถและสังฆกรรมแยกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแยกจากภิกษุสงฆ์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โครงการอนันตริยกรรมเรื่องที่สองก็เข้ามา พระเทวทัตนี่ทำอนันตริยกรรมคือทำเลือดพระพุทธเจ้าให้ห่อครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม ก็โครงการอนันตริยกรรมยังไม่เลิกราก็เอาใหม่ เพิ่มอีกทำสังฆเภทเนี่ยหนักที่สุดอันดับหนึ่งทำเลือดพระพุทธเจ้าให้ห่อเนี่ยหนักอันดับสองฆ่าพระอรหันต์หนักอันดับสาม ฆ่าพ่อหรือฆ่าแม่ถ้าผู้ใดมีศีลเนี่ยก็หนักเป็นอันดับต่อๆไป แต่ว่าหนักที่สุดเลยก็คือทำสังฆเภท ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เนี่ย เที่ยวไปบิณฑบาตในพระนครราชคฤห์ท่านไม่พูดอะไรเลยนะท่านรับฟังนะแล้วก็ไป กลับจากบิณฑบาตภายหลังเวลาพัดแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสเวลาเช้าข้าพระองค์นุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครราชคฤห์ พระเทวทัตได้เห็นข้าพระองค์กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในพระนครราชคฤห์จึงเข้าไปหาข้าพระองค์ ครั้นแล้วได้กล่าวกะข้าพระองค์ว่าดูก่อนอาวุโสอานนท์ บัดนี้ผมจะกระทำอุโบสถและสังฆกรรมแยกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแยกจากภิกษุสงฆ์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวันนี้พระเทวทัตจักทำลายสงฆ์ จักกระทำอุโบสถและสังฆกรรม ขอทำสังฆกรรมแยกจากหมู่สงฆ์นะ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็บอกว่าขอแยกสภากันอยู่คนละสภากันเถอะแยกคณะออกนะไปชมกันคนละสภา ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า อันความดีคนดีทำง่ายความดีนี่คนชั่วเนี่ยมันทำยาก ความชั่วนี่คนชั่วก็ทำง่ายง่าย ไอ้ความชั่วพระอริยะทั้งหลายทำยากยากเราดูคนประเภทไหนใช่ว่ากุศลเจริญง่ายหรือเจริญยาก โอ้โหง่ายแล้วนะจะได้เป็นคนดีสักที บางคนบอกอุ้ยกุศลทำยากยากก็แสดงว่าเราไม่ใช่คนดีอะไรนะ แต่ก็ดีแล้วล่ะที่รู้ว่าตัวเองไม่ค่อยดีจะได้ดีสักทีนึง คนที่เป็นพาลรู้ตัวว่าเป็นพาลก็พอจะเป็นบัณฑิตได้บ้าง แต่ขณะเดียวกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูธาตุแท้ของเราใช่ไหมว่ากุศลเจริญยากยากก็แสดงว่าเราเนี่ยพื้นฐานเราไม่ใช่คนดี แต่บอกกุศลเจริญง่ายง่ายไม่เห็นจะเจริญยากอะไรกุศลเนี่ยนะทานก็ให้ง่ายศีลก็รักษาง่ายสมถะวิปัสสนาก็ไม่เห็นยากอะไรเจริญได้เลยอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ก็พื้นฐานแสดงว่าเป็นคนดี ก็ดูที่ว่าธาตุแท้เป็นยังไง สมมติถ้ารู้ว่าเมื่อเราเป็นคนไม่ดีแล้วเราก็ช่างมันเถอะแล้วก็เรามันคนเลวอ่ะนะก็เรามันปุถุชน ปุถุชนเขาก็ตกนรกเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นมันก็เรื่องปกติดี โอ้อนุรักษ์ได้ถาวรมาก <laughs> ดีไหมอย่างงี้ไม่ดีเนาะ โอ้ยแยกออกว่าอะไรดีไม่ดีนี่ก็แจ๋วแล้วนะ ความรู้ว่าอะไรเป็นกุศลอกุศลนี่เป็นสัมมาทิฏฐินะ อย่าว่าระดับธรรมดาพระพุทธเจ้าแสดงไว้ในอะไร จัตตารีสกสูตรว่า มีปัญญาแยกอกุศลว่าเป็นอกุศลกุศลว่าเป็นกุศล แล้วก็แยกกุศลกรรมบทอกุศลกรรมบทแยกแยะออกเนี่ยพระสารีบุตรท่านว่าเป็น สัมมาทิฏฐินะในสัมมาทิฏฐิสูตรเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นถ้าแยกตัวความคิดออกได้ว่าความคิดอย่างนี้ดี ความคิดอย่างนี้เลวร้ายเป็นต้นเนี่ย ถ้าวิเคราะห์ได้อันนี้คือมีทรัพย์คือปัญญานะปัญญานี่เป็นเครื่องคัดอะไรคัดความเห็น เห็นอะไรนี่ไม่สำคัญเท่าว่ามีความรู้แยกแยะความเห็นตัวเองได้หรือไม่ คุณจะรู้อะไรก็รู้ไปเถอะแต่สำคัญที่สุดคือปัญญาที่มาคัดความรู้ว่าความรู้ไหนถูกความรู้ไหนผิด ความรู้ไหนมีประโยชน์ความรู้ไหนไม่มีประโยชน์อันนั้นจำเป็นมากอันนั้นสำคัญมาก กลับมาหาเรื่องพระเทวทัตเราดีกว่า พูดถึงครั้งนั้นท่านพระอานนท์เนี่ย เข้าไปบิณฑบาตใช่ไหมท่านพระเทวทัตเนี่ยชักชวนในการฆ่าพระพุทธเจ้า ชักชวนใคร ชักชวนให้นายขมังธนูเนี่ยนะวางแผนเตรียมไปฆ่าพระพุทธเจ้าเอานายขมังธนูคนที่หนึ่งไปดักซุ่มยิงพระพุทธเจ้าเอานายขมังธนู2คนไปรอดักฆ่านายขมังธนู1คนนั้นน่ะ เอา4คนไปดักฆ่า2คนเอา8คนไปดักฆ่า4คนเอา16คนเนี่ยไปดักฆ่า8คนแล้วก็เอา32ไปดักฆ่า16คนซะโอ้ยวางแผนหลายชั้นมาก ในที่สุดแผนนั้นก็แตกเพราะคนที่สั่งไปฆ่านั้นบรรลุหมดเลย โครงการที่2ก็ปล่อยช้างนาลาคีริง โครงการที่3ก็กลิ้งศิลา โอ้แต่ละเรื่องเนี่ยนะวางแผนแสดงว่าพระเทวทัตเนี่ยนะพระพุทธเจ้ากับพระเทวทัตใครน่าสงสารที่สุด พระพุทธเจ้าเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเศษกรรมทั้งนั้นแหละที่พระองค์เคยทำมาในอดีตนี่เศษเสี้ยวเล็กๆน้อยๆกลิ่นอายแห่งบาปอกุศลมันโชยมาถึงบ้างแต่พระเทวทัตนี่สิ จะต้องถูกเขาวางแผนการฆ่ากี่ชาติต่อกี่ชาติในอนาคต จะต้องมีช้างมาเตรียมฆ่าตัวเองอีกกี่ชาติเนาะ แล้วก็ภูเขาหินจะต้องมากลบตัวเองอีกกี่ครั้ง กว่าจะบรรลุเป็นพระปัจเจก อีกเมื่อไหร่เนาะพระเทวทัตนี่น่าสงสาร เมื่อพระเทวทัตไม่สามารถทำความพินาศให้แก่พระพุทธเจ้าได้จึงกล่าวว่า วันนี้เป็นต้นไป ประสงค์จะทำลายสงฆ์จะทำการแยกจักรแยกสังฆจักรเป็นต้นออกไป แล้วจะแยกจากพระพุทธเจ้าแยกจากพระพุทธเจ้าแปลว่าไม่ทำพระพุทธเจ้าให้เป็นศาสดาอีกต่อไป ก็คือเท่ากับแปลว่าตั้งตนเป็นศาสดาเองตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าเอง จริงๆแล้วพระเทวทัตนี่ถามว่าความสามารถท่านขนาดไหนทรงพระไตรปิฎกไหม พระเทวทัตจริงๆเนี่ยทรงพระไตรปิฎกเก่งมาก ท่านเทศได้ทั้งวันทั้งคืนน่ะเทศจนลูกศิษย์เชื่อเป็นหลายร้อยอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะ สมัยนี้คนเก่งๆจะมีใครติดตาม500ยากเนี่ยนะสมัยนั้นอ่ะเขามีลูกศิษย์500ติดตามเก่งมากแต่ความเก่งอันนั้นเนี่ยก็อย่างว่านะความรู้ที่เกิดขึ้นแก่คนพาลก็เพื่อฆ่าตัวเอง ความรู้ความสามารถของบางคนเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อฆ่าตัวเองจริงๆเลยพระเทวทัตก็กลุ่มนั้นแหละ บทว่าอุโปสถังกริสามิสังฆกัมมานิจะความว่า จักแยกภิกษุสงฆ์ให้กระทำตามโอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำอุโบสถ และสังฆกรรมแผนกหนึ่งกับเหล่าภิกษุผู้คล้อยตามเราแยกว่านี้สาวกของพระพุทธเจ้าแยกไปนี้สาวกของเราอะนะก็ตั้งตนเป็นศาสดาเต็มตัว บทว่าเทวทัตโตสังฆังพินทิสติความว่าวันนี้ พระเทวทัตจักทำลายสงฆ์แยกเป็นสองส่วนโดยแน่นอนเพราะพระเทวทัตตระเตรียมพรรคพวกผู้กระทำการแตกแยกไว้ทั้งหมดแล้ว จริงอยู่เมื่อพระเทวทัตแสดงวัตถุแม้อย่างใดอย่างหนึ่งในวัตถุเป็นเครื่องแตกแยกเป็นต้นว่า แสดงอธรรมว่าเป็นธรรมแล้วให้ยินยอมว่าพวกเธอจงถือเอาสิ่งนี้จงชอบใจสิ่งนี้ ด้วยเหตุนั้นด้วยเหตุนั้นแล้วให้จับฉลาก แยกกระทำสังฆกรรมสงฆ์เป็นอันถูกทำลายแล้ว คือเมื่อแยกทำสังฆกรรมได้สำเร็จหมายความว่าถ้ามีการประชุมสองสภาเมื่อไหร่ สมมติว่าประเทศเดียวกันเนี่ยนะประชุมสองสภาเมื่อไหร่ก็ถือว่า แยกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฉันใดตรงนี้ก็ลักษณะเดียวกันสงฆ์ในสีมาเดียวกัน ถ้าแยกทำสังฆสภาเมื่อไหร่ก็ถือว่าสังฆเภทสำเร็จ เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสว่าสังฆเภทเนี่ยจะมีได้ด้วยอาการ5คือ1โดยกรรม2อุเทศ3ชักชวน4สวดประกาศ5จับฉลาก ข้อแรกก่อนกรรมก็คือสังฆกรรม เช่นอปโลกนกกรรมอุโบสถกรรมเป็นต้นอุเทศก็คือปาติโมกขุเทศ5อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง โวหารก็คือแสดงวัตถุเครื่องทำความแตกร้าวกัน18อย่างเรียกเพกระวัตถุ18แสดงสิ่งที่ไม่เป็นธรรมว่าเป็นธรรมเป็นต้นด้วยเหตุเหล่านั้นเหล่านั้น บทว่าอนุสาวเนนะด้วยการเปล่งวาจาประกาศในที่ใกล้หูว่าพวกเธอย่อมรู้ไม่ใช่หรือว่าเรานี่บวชมาจากตระกูลสูง วิธีเกลี้ยกล่อมคนอื่นนะ ฉันนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะฉันคนมีชาติมีตระกูลนะ ฉันนี่เป็นพหูสูตรฉันเรียนมามากพวกแกเรียนเท่าข้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ข้าเรียนมามากคัมภีร์ไหนข้าไม่ได้อ่านไม่ได้เรียนเก่งเหลือเกินเนี่ยนะพวกลักษณะเนี้ย ต่อไปควรหรือพวกท่านที่จะเกิดความสงสัยขึ้นชื่อว่าคนเช่นเราเนี่ยจะให้ถือนอกธรรมนอกวินัย เราไม่กลัวอบายหรืออันนี้เรียกว่าวิธีเกลี้ยกล่อมโฆษณาคนอื่นใช่ไหม ก็วิธีเกลี้ยกล่อมนะสังเกตดูหนึ่งฉันเนี่ยชาติตระกูลของฉันคือใครข้อสอง ฉันนี่เรียนมาขนาดไหนความรู้ความสามารถฉันก็ประจักษ์แก่สายตาของแกแล้วไม่ใช่หรือฉันนี่ไม่กลัวนรกหรือ ฉันก็กลัวนรกเหมือนพวกเธอนั่นแหละเป็นต้นนะก็พูดซะจนเขาเชื่อนะ เอานรกมาอ้างนะเออใช่ใช่สงสัยมันจะพูดมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้างมั้งนะ ที่ไหนได้ไม่ใช่หรอก แผนลวงของคนเลว บทว่าสลากักคาเหนะ ด้วยการสวดประกาศอย่างนี้แล้วก็สนับสนุนความคิดของภิกษุเหล่านั้น กระทำให้มีการไม่หวนกลับเป็นธรรมดาแล้วให้จับฉลากด้วยคำว่าท่านจงจับฉลาก จับฉลากนี้แปลภาษาไทยว่า ให้ยืนยันว่าจะต้องไม่มีการเปลี่ยนใจ ยืนยันว่าจะไม่มีการเปลี่ยนใจ มันถ้าได้พรรคได้พวกแล้วก็ติดยี่ห้อเบ็ดเสร็จหมดนะ ก็ในอาการเหล่านี้กรรมหรืออุเทศเท่านั้นเป็นสำคัญส่วนการชักชวนสวดประกาศการให้จับฉลากเป็นส่วนเบื้องต้น ตอนแรกนะเขาก็มีการอะไรก่อนตอนแรกเขาก็มีการชักชวนก่อน ชักชวนเสร็จก็สวดประกาศสวดประกาศเพื่อว่าคนนี้ไม่กลับใจก็ให้ จับฉลากพอจับฉลากก็แยกไปทำสังฆกรรม แยกทำสังฆกรรมเสร็จก็เรียบร้อย สังฆเภทถาวร เมื่อเธอชักชวนด้วยเหตุ18ประการแล้วสวดประกาศเพื่อให้เกิดความยินดีในการชักชวนแล้วจึงให้จับฉลาก สงฆ์ก็ยังชื่อว่าไม่เป็นอันแตกกันก่อนเพียงแต่เริ่มร้าวและอาการร้าวนี่มีแต่ยังไม่แตก แต่เมื่อภิกษุสี่รูปหรือเกินกว่านั้นพากันจับฉลากแล้วพากันทำอุเทศหรือทำสังฆกรรมเช่นสวดปาติโมกข์เป็นต้นด้วยอาการอย่างนี้สงฆ์ชื่อว่าเป็นอันถูกทำลายแล้ว พระเทวทัตทำสำเร็จไหมสำเร็จแบ่งเป็นสองพรรคได้จริงๆ ส่วนพระเทวทัตพอให้ส่วนเบื้องต้นและสังฆเภททั้งหมดสำเร็จแล้วก็คิดว่าวันนี้เราจะแยกทำอุโบสถ แยกทำสังฆกรรมเฉพาะส่วนหนึ่ง คือวันนั้นเนี่ยหาพวกได้สำเร็จหมดแล้วใช่ไหมตัวเองเนี่ยไปเที่ยวเกลี้ยกล่อมคนอื่น มีการประกาศชวนเชื่อมีการให้จับฉลากยืนยันแล้วว่าพวกตัวเองมีเท่าไหร่กันแน่พอที่จะตั้งพรรคใหม่ได้แล้ว พรรคกับพวกนะอันเดียวกัน พอตั้งพวกสำเร็จก็ทีนี้จับประชุมสภาแล้วนะประชุมสภาเช่นวันนี้วันอุโบสถ15ค่ำเอามาสวดปาติโมกข์อีกพักหนึ่งเลย เมื่อทั้งสองฝ่ายมีการสวดปาติโมกข์สีมาเดียวกันแต่คนละตำแหน่งเมื่อไหร่ก็ เรียบร้อยตกนรกตลอดกาล พระเทวทัตนี่ตกนรกตลอดกาลนะ เพราะฉะนั้นบอกว่าพระเทวทัตเนี่ยเตรียมพรรคพวกผู้ทำสังฆเภท เอตมัตถังวิทิตวาความว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบโดยประการทั้งปวงซึ่งสังฆเภทกรรมอันเป็นทางให้เกิดในอเวจีมหานรก ตั้งอยู่ตลอดกับอเตกิจฉาแก้ไขไม่ได้ที่พระเทวทัตให้บังเกิดขึ้นนี้ เยียวยาไม่ได้แก้ไขไม่ได้ใครจะไปช่วยอะไรได้นะ สังฆเภทเนี่ยนะถามว่าอยู่กลุ่มไหนรู้ไหมสังฆเภท กลุ่มกรรมประเภทมุสาวาทล่วงอกุศลกรรมบทสายมุสาวาท ทั้งๆที่เบื้องลึกจริงๆแล้วรู้ว่ามันไม่ใช่ แต่ว่าอำนาจเป็นต้นเนี่ยนะความเป็นอยากใหญ่อยากมีอำนาจมันก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะ สังฆเภทนั้นจึงเป็นมัคคาเป็นประตูให้ไปสู่อเวจีมหานรก พระองค์ก็เปล่งอุทานประกาศอัฏฐานี้ว่า ก็บุคคลผู้ฉลาดหลักแหลมดีเนื่องด้วยเป็นสัตบุรุษปฏิบัติถูกส่วนกันในฝ่ายกุศล และเป็นอสัตบุรุษปฏิบัติไม่ถูกส่วนกันกับฝ่ายกุศลตามลำดับ สรุปว่าสุกรังสาธุนาสาธุ เชื่อว่าคนดีเนี่ยนะ เพราะยังประโยชน์ตนและประโยชน์ของสังคมหรือประโยชน์คนอื่นให้สำเร็จ ได้แก่ผู้ปฏิบัติชอบทำกรรมดีทำกรรมงามทำกรรมเจริญ เป็นกรรมที่นำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ตนและคนอื่น อันคนดีเช่นพระสาวกมีพระสารีบุตรเป็นต้นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโลกิยะสาธุชนคนอื่น คนดีทั้งหลายเหล่านี้เขาจะทำดีนี้ก็สามารถเพื่อจะทำได้ง่าย คนดีทั้งหลายให้ทานก็ให้ง่าย รักษากุศลกรรมบทก็เป็นเรื่องที่ง่ายรักษาศีลก็ง่ายเจริญสมถะเจริญเมตตา เจริญพุทธานุสติเป็นต้นเขาก็ทำง่ายเนี่ยนะ แต่ว่าคนชั่วล่ะสาธุปาเปนะทุกรัง ย้อนมากๆคนดีทำชั่วยากก็กรรมดีมีลักษณะดังกล่าวแล้วนั่นแหละอันคนชั่วคือปาปะบุคคลมีพระเทวทัตเป็นต้น ทำได้ยาก ไม่สามารถจะทำได้อธิบายว่าไม่อาจจะทำกรรมดีนั้นได้ ทำไม่ได้จริงๆเลยนะคนชั่วนี่จะให้เขาทำดีเขาทำไม่ได้เขาทนไม่ได้ ไม่เชื่อลองชวนใครมาฟังธรรมดูดิบางคนเนี่ยเรารู้ว่าแต่ยังไงก็นั่งฟังชั่วโมงเดียวก็ฟังไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกส่งให้ยังไงก็ ทำใจไม่ได้โดยประการทั้งปวง ปาปังปาเปนะสุกรังกรรมชั่วคือกรรมไม่ดีได้แก่กรรมที่ นำมาซึ่งความพินาศให้แก่ตนและคนอื่นเป็นกรรมที่ชั่วที่ปาปะบุคคลตามที่กล่าวแล้วทำง่าย ฆ่าสัตว์นี่บางคนเนี่ยทำง่ายมากเลยนะ ลักทรัพย์นี่ง่ายแป๊บเดียวนี่ก็ขโมยได้ตั้งเยอะแยะแล้ว บางคนนี่กาเมเนี่ยว่องไวมากบางคนนี่มุสาวาทเนี่ยนะพูดอยู่เป็นชั่วโมงไม่มีความจริงสักอย่างเลย บางคนเนี่ยประกวดชนะการด่า ผู้หญิงกับผู้ชายใครด่าเก่งที่สุด ก็ประกวดแล้วว่าผู้ชายด่าเก่งที่สุดก็มีการแข่งเนี่ยนะแข่งการด่าเนี่ยผู้ชายด่าเก่งเขาแข่งแถวๆเนี่ยภาคกลางเราเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่แน่นะผู้หญิงอาจจะไปรับมาชนะแล้วก็ได้ โอ้ด่าเก่งจริง บางคนนี่แช่งคนอื่นเก่งจริงๆแต่ว่าพูดให้คนอื่นมีความสุขทำไม่ได้ คิดให้คนอื่นมีความสุขนิดเดียวไม่กล้าคิดเป็นต้น เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอกุศลเนี่ยทำง่ายง่าย แต่กุศลทำยากเย็นแสนเข็ญเลยนะ เพราะอะไรเพราะคนนั้นเป็นคนชั่ว ปาปะระมิเยหิทุกรังส่วนกรรมชั่วนั้นๆนะ การล่วงอกุศลกรรมบทเป็นต้นพระอริยเจ้าทั้งหลายคือบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นทำได้ยากคือไม่มีความยินดีอย่างยิ่งเป็นแดนเกิด คือไม่ต้องการรังเกียจจริงๆเลยในความชั่ว พระพุทธเจ้าแสดงว่าพระอริยบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ฆ่ากิเลส เหมือนดังสะพานได้แล้ว เสตุคาตวิรัต เสตุคาตวิรัตนี่หมายความว่าเสตุคือตัดสะพานแห่งความชั่วได้เสร็จสิ้นแล้วไม่ให้ ทวนนะครับชักสะพานแห่งความชั่วร้ายได้เสร็จขาดด้วยอนุภาพของอริยมรรค อริยมรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยชักสะพานแห่งความชั่วได้อย่างถาวร เมื่อใดบอกโอ้ยความดีทำยากยากเมื่อนั้นรู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าเราเป็นใคร ความดีนี่ทำง่ายง่ายก็ดูเริ่มรู้จักตัวเองตามความเป็นจริงแล้วนะ